สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะ ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกห้า เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือแปดกับ แปดกับหนึ่ง ห้ากับเจ็ด แต่เราจับแปดกับห้าให้เนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะ สามตัวก็แปดหนึ่งห้า แปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง หกเจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งแปดศูนย์ อันนี้มันจะมีเบิ้ลเด้อนี่ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนี่ หนึ่งแปดหนึ่งเนาะ หรือจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ